เครื่องเรือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ simulator เนาะจำลองไฟเกิดจากไหนไปทางไหนนะครับ อย่างเช่น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าฉุกเฉินหรือ emergency generator ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือไฟที่เกิดจากไฟฉุกเฉินเนี่ยไปเลี้ยงส่วนไฟต่างๆที่สำคัญก่อนกำเนิด M generator จากระบบทำมือเนี่ยให้เป็นระบบ auto ระบบไฟฟ้าฉุกเฉินเราอ่ะจะได้ทำงานอย่าง auto ทันทีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ Maritime Talk วันนี้ก็ยังอยู่กับอาจารย์เก้งนะครับ วันนี้อาจารย์เก้งจะมาพูดถึงในส่วนของห้องเครื่องเรือนะครับ หรือว่าส่วน Engine Room ในส่วนของนักเรียนที่เรียนมาเป็นต้นกลเรือนะครับ โอเค ก็วันนี้เนี่ยพี่เก้งจะพูดถึงหัวใจหลักอันนึงของการสตาร์ท Dead Ship ครับ Dead Ship นี่ก็คือเครื่องเรือที่จอดติดดับสนิท เหมือนรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ของเราที่จอดแล้วไม่ได้ติดเครื่องไว้นะครับ ซึ่งในการที่เราจะสตาร์ท Dead Ship ตัวนี้ จุดมุ่งหมายของเราคือ start main engine หรือเครื่องจักรใหญ่ครับ ก็คือไอตัวเครื่องจักรที่จะขับเคลื่อนเรือเนี่ยไปข้างหน้า ใช่ ก็ขั้นตอนในการ start dead ship เนี่ยครับมันจะมีอยู่หลายขั้นตอนมาก แต่ว่าขั้นตอนแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยก็คือการ start เอ่อ emergency generator นะครับ หรือว่าต้องสตาร์ทเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินก่อน ซึ่งสาเหตุที่เราจะต้องสตาร์ทเครื่องจักรไฟเอ่อเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินก่อนนะครับ ก็คือครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องเรือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ simulator เนาะจำลอง ห้องเครื่องเรือจริง ก็ ในห้องเครื่องเรือครับมันจะมีไดอะแกรมตัวหนึ่งที่เป็น แผนผังว่าไฟเกิดจากไหนไปทางไหนนะครับ อย่างเช่น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าฉุกเฉินหรือ emergency generator ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือยังเป็นเครื่องที่อยู่เฉยๆ ยังไม่ได้สตาร์ทยังไม่ได้ทำงานนะครับ ถ้าเวลาที่มันทำงานเนี่ยมันจะกลายเป็นสีชมพู step แรกที่เราพูดกันไปก็คือเราต้องสตาร์ทตัว emergency generator ถูกไหมครับ เพื่อที่จะเอาไฟที่เกิดจากไฟฉุกเฉินเนี่ยไปเลี้ยงส่วนไฟต่างๆที่สำคัญก่อน หลังจากนั้นเมื่อส่วนต่างๆมันทำงานแล้วเราถึงจะไปเปิดเครื่อง generator หลักหรือว่า main engine เครื่องจักรใหญ่ทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะมาปิด เครื่องกำเนิด M generator จากระบบทำมือเนี่ยให้เป็นระบบ auto เพื่อที่ว่าเมื่อเกิดปัญหาไฟฟ้าตัดหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยระบบไฟฟ้าฉุกเฉินเราอ่ะจะได้ทำงานอย่าง auto ทันทีนะครับ ซึ่งวิธีในการ start M Gen นะครับเราก็ต้องไปในห้องตัว generator เมื่อกี้ อ่านี่ก็คือ หน้าตาของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าฉุกเฉินนะครับ อ่าเราก็จะมาทำการสตาร์ทมันก่อน ซึ่งสตาร์ทก็คือเราจะไปที่ หน้านี้ emergency generator set auto start นะครับ control panel อ่าก็เราจะมาทำการสตาร์ทมันในห้องเครื่องเรือเนี่ยเราก็เดินไปกดปุ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวสตาร์ท อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สตาร์ท อ่าตอนนี้ก็จะเริ่มทำงานแล้ว เวลาทำงานเราก็จะไปดูที่ไดอะแกรมนะครับว่า emergency ตัวนี้ จะกลายเป็นสีชมพูแล้ว ก็คือตอนนี้ emergency ทำงาน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ ถ้าเราสังเกตในไดอะแกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่า emergency ตัวนี้ครับ มันทำงานแล้วก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้ต่อเข้าระบบ หน้าที่ของเราต่อไปก็คือเราจะทำการเชื่อม emergency ตัวนี้เข้าระบบครับ ก็คือเราจะมาที่ Emergency เหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็มาที่ emergency panel ตัวนี้ก็คือไปที่หน้า panel ของเครื่อง ก่อนที่เราจะทำการ ตบ ระบบ M-Gen เข้าระบบนะครับ เราจะต้องทำการ เอ ซี บี Trip Reset ก่อนก็คือเหมือนกับเป็นการล้างไฟที่คงค้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยอะไรก็ตามนะครับ เราจะทำการเคลียร์มันให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ start ก็คือเราจะมากดที่ปุ่มสีแดงตัวนี้คือตัว Reset เอ ซี บี Trip จากนั้นเราก็จะทำการ Close Circuit Breaker หรือว่านำตัว M-Gen ตัวนี้เข้าระบบครับ โดยการที่กดปุ่มเล็กๆตรงนี้ถ้าในห้องเครื่องเรือมันจะมีปุ่มอันนี้ครับ เราต้องสังเกตดู เดี๋ยวขยายโอเคขยายไม่ได้ กดอันนี้ ระบบก็จะเริ่มทำงานก็คือเราจะสามารถเช็คได้ที่หน้า เอ็ม เอส บี ครับว่าตอนนี้ M-Gen เอ่อ Emergency Gen จ่ายไฟให้ระบบแล้ว แล้วจากการที่ Emergency Gen นะครับจ่ายไฟให้ระบบที่สำคัญสำคัญแล้วเนี่ยจะเห็นว่าไฟเนี่ยสีชมพูก็คือจะเริ่มทำงานทั้งระบบตรงนี้เลย ก็จะจ่ายไปที่ระบบสำคัญสำคัญก่อน โอเคครับ ในสัปดาห์ต่อไปนะครับพี่จะมาทำการอาจารย์จะมาทำการสอนในเรื่องของ การสตาร์ทเครื่องจักรหลักหรือ Main Engine นะครับ ซึ่งปกติเครื่องหนึ่งจะมีอยู่ สาม ตัว แล้วก็จะมีเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินอีกตัวหนึ่งเป็น สี่ ตัวนะครับ สัปดาห์ต่อไปเนี่ยพี่อาจารย์จะมาพูดถึงการสตาร์ท Main Engine หลัก แล้วก็มาเปลี่ยน Emergency Gen เนี่ยจากระบบ Manual คือระบบทำมือไปเป็นระบบ auto ก็รอติดตามในสัปดาห์หน้านะครับ ในส่วนของ การสตาร์ท Dead Ship เนี่ยจะมีประมาณ สิบ คลิป หรือประมาณ สิบ กว่าๆคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ